สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลต lower third ไว้ใส่ข้อความแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รูปแบบต่างๆทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งได้เองเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงนะครับ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตตัวนี้มาให้เรียบร้อยก่อนครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะอ่ะแล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้น เพื่อนๆก็เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมาใส่แล้วก็กดตกลงนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้อ่าให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ทั้งหมดจะมี สาม รูปแบบนะ สาม ไฟล์แบบนี้นะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่ Premiere Pro นะ ให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิกนะ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ลากคุมอย่างนี้เลยนะ อ่า ลากคุม สาม ตัวแบบนี้เลย แล้วก็ลากมาใส่ในนี้ ปุ๊บ รอกระพริบ อ่ามาแล้ว แล้วก็ทำการเลื่อนหาครับ มันจะชื่อว่า lower third ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ สาม ตัวนี้เลยนะ เออ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมลากลงมาทั้งหมดเลยแล้วกัน อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะว่า สาม ตัวนี้เนี่ย อ่า ที่ลากลงมาที่ไทม์ไลน์เนี่ย สาม ตัวนี้เนี่ย ในคลิปนี้เนี่ย ผมทำมาเป็นขนาด โฟร์ เค นะ โฟร์ เค ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ หรือโปรเจกต์ที่เล็กกว่า โฟร์ เค นะ ให้เพื่อนๆทำการลากคุม แล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่า set to frame size นะ อ่า ทำอย่างนี้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดใครไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น โฟร์ เค เนี่ย เพื่อนๆลากลงมาแล้วเนี่ย ก็จะพอดีเหมือนของผมแบบนี้เลยนะ เออ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูความแตกต่างก่อนละกันนะว่าไอ้สามตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าการปรับแต่งแก้ไขต่างๆเนี่ยมันน่าจะแทบจะเหมือนกันแหละ เออ แทบจะเหมือนกัน แต่ผมเปิดรูปแบบความต่างให้ดูก่อนละกันว่าแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไง เพื่อนๆจะได้เลือกใช้งานถูกนะ เวลาใช้งานจริงๆ อย่างตัวแรกครับ ตัวแรก อ่า ลองเล่นมา มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า เพื่อนๆลองดูดีๆนะ ลองจำภาพนี้ไว้ว่ามันเด้งออกมาอย่างนี้ อ่า มันจะค่อยๆเด้งจากตรงนี้นะ มันจะค่อยๆเด้งจากตรงนี้ แล้วขยายใหญ่เด้งขึ้นมาอย่างนี้ ฟึบ นี่ อย่างนี้ แล้วตัวที่สองครับ ตัวที่สองผมเลื่อนมานี่นี่กะ ตัวที่สองครับ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหม อ่า เพื่อนๆลองดูความต่างนะ มันจะต่างกันตรงที่ไอตัวที่สองเนี่ยมันเลื่อนจากด้านบนลงล่างขยายใหญ่อย่างนี้ อย่างนี้ มันจะเด้งตามลูกศรมันนั่นแหละ เออ เนี่ย สมมุติไอ้ลูกศรตัวนี้เนี่ยมันอยู่ด้านบนใช่ไหม แต่ไอตัวที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง มันก็จะเด้งจากด้านล่าง เออ อย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะเด้งจากด้านล่าง แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยมันจะเด้งจากด้านบน อ่า อันนี้ก็คือแล้วแต่คนไปเลือกใช้ แต่ไม่ได้หมายความว่า ไอตัวนี้เนี่ยตัวที่สองที่ลูกศรชี้อยู่ด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะต้องวางแต่ด้านบนนะไม่เกี่ยวนะอันนี้แค่แค่เหมือนเป็นแค่ลูกเล่นมันเฉยๆลูกเล่นแค่ชี้เฉยๆอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องมาชี้จริงๆก็ได้มันเหมือนเป็นแค่ลูกเล่นอ่ะเออมันเป็น lower third ลูกเล่นอะไรเงี้ยกิมมิกอ่ะเออเดี๋ยวผมจะมาวางให้ดูแล้วเดี๋ยวผมปรับแต่งให้ดูว่าเราควรจะปรับยังไงแล้วกันนะอ่าแล้วก็ตัวที่สามนะตัวที่สามจะเป็นแบบนี้ตัวที่สามเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกับตัวแรกนะมันจะเด้งจากด้านล่างแต่ตัวที่สามครับมันจะไม่สามารถขยายความสูงของตัว lower third อ่ะของตัวเทมเพลตตัวนี้ได้ไม่ไม่สามารถขยายความสูงได้นะแต่มันจะขยายความกว้างได้เพราะว่าตัวที่สามตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับความโค้งของบาร์ได้แบบนี้นะอันนี้คือค่าเริ่มต้นออกมาเป็นความโค้งแบบนี้เลยนะอ่ะแต่ไอ้สองตัวแรกนี้เนี่ยมันไม่สามารถปรับความโค้งได้นะเออเพราะว่ามันมี ปัญหากับการเวลาขยายอ่ะเออมันมีค่าที่มันถูก fix มาอะไรเงี้ยมันเลยไม่สามารถทำความโค้งได้ผมก็เลยทำตัวนี้แยกออกมาแต่ตัวนี้ทำความโค้งได้แต่ก็ไม่สามารถปรับความสูงของบาร์ได้นะอืมแต่ปรับความกว้างได้เออเดี๋ยวผมจะมาปรับให้ดูนั่นแหละแล้วก็ตัวนี้ผมก็เลยทำออกมาเป็นแนวแบบ lower third แนะนำชื่อเออแล้วก็ตำแหน่งอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูได้เออแต่เดี๋ยวผมจะมาปรับแต่งสวยๆให้ดูแล้วกันนะมาที่ตัวแรกแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่ามันปรับแต่งอะไรได้เยอะมากมายขนาดไหนนะในตัวเทมเพลตตัวนี้นะปรับได้เยอะมากแล้วก็เทมเพลตตัวนี้เนี่ยสุดยอดมากผมว่าสวยเพื่อนๆควรเก็บไว้เลยนะสำหรับเทมเพลตตัวนี้นะวิธีปรับแต่งแก้ไขนะกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็มาที่ตรงนี้ข้อความแรกตรงนี้เนี่ยก็คือไอ้ข้อความด้านบนตรงนี้นะเพื่อนๆอยากจะพิมพ์ข้อความอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไม่ได้เปลี่ยนข้อความนะเพื่อนๆอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้เลยแต่ผมจะเปลี่ยนฟอนต์แล้วกันอ่าผมเอาฟอนต์นี้แล้วก็อ่าตรงนี้ครับผมจะปรับฟอนต์เล็กลงหน่อยนึงประมาณนี้ใช่ไหมเอาเล็กลงอีกดีกว่าสักร้อยแปดสิบแล้วก็ความห่างบรรทัดเนี่ยไอ้ตรงข้อความอันแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถพิมพ์เป็นข้อความสองบรรทัดได้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันข้อความสองบรรทัดแบบนี้อ่าข้อความสองบรรทัดแบบนี้นะเนี่ยครับข้อความสองบรรทัดแล้วเพื่อนๆสามารถปรับนี่ครับอ่าความห่างของมันได้อย่างนี้อ่าแต่ผมจะพิมพ์แค่ข้อความบรรทัดเดียวแต่ผมแนะนำไว้ก่อนว่ามันสามารถทำได้อ่าแล้วเราก็ทำการเลื่อนตำแหน่งมาอย่างนี้อ่าประมาณนี้แล้วก็สีของข้อความอ่าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็อ่ะลองเปลี่ยนกันดูนะแล้วก็ถัดลงมาครับตรงนี้ครับจะเป็นข้อความที่เป็นข้อความรายละเอียดตรงนี้เพื่อนๆอยากอยากเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์เป็นสองบรรทัดก็พอจะได้เดี๋ยวปรับขนาดกรอบตรงนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะลดข้อความลงหน่อยพิมพ์แค่นี้ลบตรงนี้ออก อ่าผมจะใช้ข้อความแค่นี้นะเออแล้วก็ผมจะเปลี่ยนฟอนต์เพื่อนๆอยากจะพิมพ์ข้อความอะไรก็พิมพ์ตามใจชอบแล้วก็ ฟอนต์ตรงนี้สักหนึ่งร้อยสี่สิบอ่าประมาณนี้ตรงนี้ข้อความมันชิดกันเกินไปผมจะเอาให้มันห่างกว่านี้หน่อยนึงอ่าประมาณนี้แล้วก็สีของข้อความผมก็จะเอาสีเดียวกับด้านบนไปเลยตำแหน่งข้อความอ่าเราเลื่อนข้อความเนี่ยมาไว้ด้านล่างๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราจะปรับขนาดกรอบเนี่ยมันจะยึดจากด้านล่างอ่ะสมมุติไอ้ตัวแรกตัวนี้เนี่ยมันเด้งจากด้านล่างใช่ไหมไอ้ตัวที่สองเนี่ยมันเด้งจากด้านบนเวลาเพื่อนๆปรับเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องยึดจากด้านบนอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าอันนี้เราจะเลื่อนมาล่างๆหน่อยแล้วก็ข้อความนี้ด้วยอ่ะส่วนไอ้เส้นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเลื่อนเพราะว่าที่ปรับแต่งมันมันอยู่ด้านล่างเออผมจะเลื่อนลงมาประมาณนี้แล้วก็สีพื้นหลังเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้แต่ผมอาจจะอ่ะยังไม่เปลี่ยนแล้วกันไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรแล้วก็ความกว้างพื้นหลังนี่ครับสามารถปรับได้ครับนี่ครับความกว้างปรับได้เลยผมจะปรับไว้สักประมาณไหนประมาณนี้เอาอีกหน่อยอีกหน่อยอ่าประมาณนี้อ่าประมาณนี้ความกว้างแล้วก็ความสูงนะครับอ่าความสูงนี่ครับลองปรับกันดูอย่างที่ผมบอกเนี่ยความสูงเนี่ยมันจะยึดจากด้านล่างอ่าเวลาเพื่อนๆจะจัดอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ยึดจากด้านล่างเสมอนะอย่างตัวแรกเนี่ยมันยึดจากด้านล่างอย่างตัวที่สองเนี่ยมันยึดจากด้านบนนะมันยึดจากทางที่มันเด้งมานั่นแหละเออไอตัวนี้เนี่ยมันเด้งจากด้านล่างเออเราก็ยึดจากด้านล่างใช่ไหมอ่าเราก็ปรับความสูงตามใจชอบของเราผมอาจจะปรับความสูงไว้สักอ่าเดี๋ยวลองดูประมาณนี้ก่อนอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเป็นสีของมิติก็คือไอ้มิติตัวนี้เนี่ยแหละอ่าเราลองเปลี่ยนดูผมจะเอาเป็นสีสีนี้แล้วกันสีมิติแล้วก็ความหนามิติเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดไม่อยากได้มิติเลยเนี่ยอ่ะลดไปเนี่ยมันก็จะไม่มีมิติอย่างนี้อ่ะถ้าเกิดใครอยากได้ก็ประมาณนี้แล้วก็ทิศทางเนี่ยเพื่อนๆลองหมุนดูได้นะอยากให้มิติเนี่ยมันไปทิศทางไหนอะไรเงี้ยอ่าลองหมุนกันได้อะไรอย่างงี้เออแล้วก็ไอ้เส้นกลางเนี่ยตรงนี้ครับจะมีสามารถติ๊กเปิดปิดได้เลยถ้าเกิดใครไม่อยากได้เส้นก็ปิดไปแต่ผมจะเปิดไว้แล้วก็สีเส้นกลางผมจะเอาเป็นสีเดียวกับสีข้อความแล้วกันนะแล้วก็ความกว้างเส้นกลางอ่านี่ครับความกว้างอ่าเราปรับได้อ่าผมจะไว้สักประมาณนี้แล้วก็ความหนาเส้นเนี่ยปรับได้นะความหนาแล้วก็ตำแหน่งเส้นนี่ครับตำแหน่งเส้นเลื่อนลงมาได้เลยเออประมาณนี้ไอ้เส้นนี้เนี่ยเพื่อนๆจะปิดจะเปิดก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเลยนะเออก็ถ้าเกิดใครอยากได้แบบให้มันมีการคั่นหัวข้อรายละเอียดอะไรเงี้ยก็ลองใส่กันดูอ่าแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับจะเป็นสีขอบหนึ่งอ่ะขอบหนึ่งผมก็จะเอาไปจิ้มกับไอ้สีน้ำเงินนี้เนี่ยแหละแล้วก็เอ่อประมาณนี้ก็โอเคไหมโอเคแล้วนะผมว่าจริงๆก็โอเคแล้วแหละอ่าหรือผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้หมดเลยละกันอ่ะลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินลองดูว่าโอเคไหมแล้วก็ไอ้ข้อความวนด้วย เออประมาณนี้ก็สวยแล้วก็ผมจะปรับความสูงลงอีกนิดนึงอ่าสวยงามแล้วก็เลื่อนข้อความตรงนี้ลงหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวไปเลื่อนเส้นลงหน่อยนึงนี่ครับเพื่อนๆลองดูนะผมก็จะเลื่อนเส้นลงหน่อยนึงแล้วไอ้ข้อความนี้ด้วยอ่าลดข้อความนี้หน่อยดีกว่าอ่าให้มันเล็กลงนิดนึงความกว้างเหรอความกว้างกรอบจริงๆเนี่ยผมเขียนเป็นภาษาไทยหมดแล้วเพื่อนๆดูได้อย่างง่ายดายเลยเออไงนี่ครับสวยงามอ่าแล้วมีอะไรอีกสีขอบหนึ่งอ่าแล้วก็คือขอบหนึ่งก็คือขอบนี้เนี่ยแหละอ่าแล้วก็มี ขนาดนะเพื่อนๆสามารถปรับขนาดของเส้นขอบได้นะให้แบบหนามากหนาน้อยเส้นอะไรเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรเงี้ยอ่ะลองปรับกันดูแล้วก็สีขอบสองเนี่ยก็คือเป็นสีขอบขาวๆที่อยู่ขอบนอกสุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้อ่าเนี่ยครับลองปรับกันดูแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่าจุดชี้สามเหลี่ยมก็คือไอ้ตัวนี้นะตัวนี้นะมันคือจุดชี้สามเหลี่ยมมันมีตำแหน่งแกน x ตำแหน่งแกน y ตำแหน่งแกน x เนี่ยสามารถเลื่อนได้เลยเนี่ยครับไอ้จุดสามเหลี่ยมนี้เนี่ยมันมันก็คือเชฟตัวหนึ่งนี่แหละนี่ครับผมทำแยกออกมาแล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ในตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดชี้อย่างนี้นั่นเองอ่าเพื่อนๆสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยอ่ะเออสุดไหม แล้วก็ตำแหน่งแกน y เนี่ยถ้าเกิดใครเห็นไอ้จุดชี้นี้เนี่ยยาวเกินไปเนี่ยเราเลื่อนขึ้นอย่างนี้เห็นไหม เออให้มันดูแบบดูมีอะไรอย่างเงี้ยออกมานิดนึงก็ก็ดูเป็นลูกเล่นได้แล้วอ่ะเอออะไรประมาณนี้หรือถ้าเกิดมันชี้ไปฝั่งนี้เราไม่ชอบใจเนี่ยเราลองหมุนดูตรงนี้ครับมันเป็นจุดหมุนอ่าเห็นไหมจุดหมุนได้อ่าแล้วถ้าเกิดมันพอหมุนมาแล้วเนี่ยแล้วมันเยอะเกินแล้วก็เลื่อนขึ้น นี่เป็นไงเออ โง่ เป็นไงเป็นไงสุดยอดไหมแล้วก็สมมุติเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราปรับคร่าวๆประมาณนี้แล้วเออผมว่าก็สวยงามแล้วเราอยากจะย่อภาพรวมเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ motion ก็ได้แล้วเราก็ทำการย่ออีกเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราก็ทำการเลื่อนลงนี่ครับนี่อ่ะไอจุดชี้นี้เนี่ยมันยาวเกินไปเหรอเราก็อ่ะหมุนอย่างนี้ลองหมุนดูลองปรับแต่งอย่างนี้แล้วก็เลื่อนลงเลื่อนขึ้นอะไรเงี้ยลองดูได้อ่า อะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คือการปรับแต่งคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวเราลองเลื่อนดูนิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงนี่ครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมข้อความเนี่ยมันก็จะค่อยๆขยายเด้งขึ้นมาแล้วก็เส้นขยาย ไอตัวกรอบเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะเออไปปรับแต่งปรับเปลี่ยนสีกันได้เลยนะแล้วก็มาที่ตัวที่สองเนี่ยอ่ามาที่ตัวที่สองตัวนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะออกแนวคล้ายๆกันนั่นแหละเออ อ่ะเดี๋ยวผมปรับแบบเร็วๆแล้วกันอ่ะไปแบบเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเราจะทำยังไงอ่าไปแบบเร็วๆนะแล้วก็ตรงนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบพออ่ะแล้วก็เราจะยึดจากด้านบนนะอย่างที่ผมบอกเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวยึดจากด้านบนนะมันเด้งมาจากด้านบนสามารถพิมพ์สองบรรทัดได้อะไรได้หมดเลยนะอ่าแล้วก็ตรงนี้ผมจะใส่เป็นสามบรรทัดแล้วกันข้อความแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์นี้แล้วก็เอาตัวเล็กหน่อยประมาณนี้เอาความห่างหน่อยนึงประมาณนี้แล้วก็อ่าสีข้อความสีอะไรดีสีข้อความผมเอาเป็นสีแนวนี้แล้วกันไหมอ่าสีข้อความผมเอาสีแนวนี้อ่าแล้วก็ถัดลงมาครับตำแหน่งข้อความผมก็จะเลื่อนขึ้นหน่อยนึงเราเลื่อนไว้ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเผื่อเส้นตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนเส้นขึ้นไปเพราะว่าเส้นมันอยู่ด้านล่างนะอ่าสีพื้นหลังก็เปลี่ยนได้ความกว้างพื้นหลังอ่าลองดูความกว้างประมาณนี้โอเคไหมแล้วก็ความสูงลดไปนี่ครับลดไปประมาณนี้โอเคไหมสีมิติอ่าสีมิติผมจะเปลี่ยนเป็นสี สี สี อ่า สีม่วง เออ ประมาณนี้ แล้วก็ขนาดมิติปรับได้ ทิศทางมิติเส้นกลางนี่ครับ อ่า เอาไม่เอาอ่ะ ปิดได้ สีเส้นกลางผมก็จะไปดูดกับสีม่วง เป็นประมาณนี้ อ่ะ สีม่วงผมเอาเข้มกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งดีกว่า อ่ะ สีม่วง แล้วก็ความกว้างเส้นกลาง ความกว้าง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นขั้นกันไว้ประมาณนี้ อ่า แล้วก็สีขอบหนึ่งเนี่ยผมจะเอามาดูดกับสีม่วง ฟึบ นี่ สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวผมลดไอ้ข้อความนี้หน่อยดีกว่า มันตัวใหญ่ไปหน่อย อ่า ให้มันเล็กกว่านี้นิดนึง อ่า ลงหน่อยนึงดีไหม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ความหนาเส้นเนี่ยผมลดความหนาหน่อยดีกว่า สักเจ็ดแล้วกันนะ แล้วก็เลื่อนลงหน่อยนึง แล้วก็ไอ้เส้นขอบเนี่ยผมว่ามันหนาไป หนาไปอีกไหม สิบสามแล้วกัน อ่า แล้วก็ตรงนี้สักยี่สิบสอง ยี่สิบห้าก็ได้ อ่ะ แล้วก็ความกว้างกรอบเข้ามาอีกหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ ความสูงอีกนิดนึง อ่า ดีเลย สวยเลย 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 อ่า สวยเลย แล้วก็ไอ้จุดชี้เนี่ยมันสูงเกินไป แล้วก็เลื่อนลงหน่อยนึง อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม สวยเลย สวยเลย อ่ะ อันนี้คือเราปรับเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาที่ motion นะครับ แล้วเราทำการย่อภาพรวมอีกนิดนึง อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงไว้ด้านล่าง นี่ครับ นี่ ประมาณนี้เลย แค่นี้ เสร็จ จบ ลองเพย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เห็นไหม อ่า มันก็คือ lower third ใส่ข้อความตัวหนึ่งนี่แหละ เออ ประมาณนี้ ลองเพย์ฟึบ นี่ ฟึบ ฟึบ อ่า นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อ่า ผมอาจจะไม่ปรับแต่งแล้วกัน ตัวสุดท้ายเนี่ยมันไม่สามารถปรับความสูงได้ อ่ะ เดี๋ยวผมมาดูตัวที่มันต่างจากสองตัวแรกแล้วกัน นี่ครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีเขียนคำว่าความโค้งพื้นหลัง ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้มันโค้งนะ เพื่อนๆปรับไปซ้ายสุดเลย มันก็จะเหลี่ยม หรืออยากได้แบบ มนๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อ่ะ ปรับได้นะครับ มนๆ หรือถ้าเกิดอยากได้โค้งเลยเนี่ย ปรับไปขวาสุด มันก็จะโค้งสวยงามแบบนี้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตัวที่ผมปรับแต่งแล้วดีกว่า ให้เพื่อนๆดู ก็คือ อ่า นี่ครับ ตัวนี้สวยงามที่ผมปรับมา ก็ปรับความโค้งได้ แต่ไม่สามารถปรับความสูงของมันได้ อ่า แล้วก็ปรับความกว้างได้นี่ครับ ปรับความกว้าง อ่า ความกว้างปรับได้ประมาณนี้ ตัวนี้ก็อาจจะแนะนำให้เป็นแบบ เอ่อ ขึ้นชื่อหรือไว้ขึ้นข้อความอะไรที่แบบ เออ มีแค่สองบรรทัดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ อันนี้ลองไปปรับแต่งปรับใช้กันดูนะ เออ สวยงามมาก ผมว่าตัวนี้เนี่ย อ่ะ เราลองเพย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบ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  เด้งขึ้นมา ฟึบฟึบฟึบ อ่า นี่ครับ สุดยอดสวยงามน่ารักมากเออลองไปปรับสีสันดีๆเนี่ยน่ารักมากตัวนี้นะสามตัวเพื่อนๆเอาไปเลือกใช้กันได้นะปรับแต่งให้ดีๆเนี่ยน่ารักแน่นอนนะสำหรับเทมเพลต Lower Third ตัวนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ